ถึงแล้ว โอ้โห ใหญ่โตขึ้นนะคะ เรียบร้อยนะคะ เรามาถึงแล้วก็เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งจะเอารถมอเตอร์ไซค์ลง เพื่อเตรียมลุยอีต่องปิล็อกนะคะ แล้วก็อีกคืนนึงมันจะไปสะพานมอญเลย มาขนาดนี้เราก็เก็บให้ครบเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมันเตรียมของอะไรเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ก็ประมาณ9โมงพอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไป ที่อีต่อง ปิล็อกนะคะ ไปเที่ยวกัน ก็น่าจะขี่ประมาณ3ชั่วโมงนู่นน่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมนะคะ ถ้าฝนตกก็เอาเสื้อกันฝนถอดใส่เลย วันนี้มันมีแบบครบชุดเลยนะคะ แล้วก็ตัวจริงๆตัวนี้มันก็กันฝนนะ แต่มันกันอยู่ 2,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คราวที่แล้วที่ไป ป่าบงเปียงอะมันตกเป็นชั่วโมงเนาะ มันก็เอาไม่อยู่ แต่ว่าถ้าอันนี้ตกเบาๆก็น่าจะยังไม่ใส่เสื้อกันฝนแบบครบเซตนะคะ ไปพร้อมลุยนะคะ ไปกันค่ะ ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวออกจากบ้านพี่ตอย ไปอีต่องปิล็อกด้วยระยะเวลา3ชั่วโมงครึ่งนะคะ <laughs> ถึงเที่ยงพอดี ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ตอย ฝากร้านนาไว้กับพี่ตอยแล้ว ไป โอ้โห ไม่ถึงไหนเฮ้ย <laughs> แล้วคือหมาพี่ตอยไล่ อะไรครับ ก็อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายนาที <laughs> ไปค่ะเดินทาง เติมน้ำมันจุดแรกนะคะ 120 บาท ไปค่ะ ดูว่าจะใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ ปามเจอนะคะที่นี่ด้วยมันเป็นลานกางเต็นท์นะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยถามค่ะแต่ว่าเราไปแถวสะพานมอญเลยก่อนดีกว่านะคะเผื่อมันมีแถว ตัวอาจจะมีแบบแถวสะพานมอญแบบติดเลยแล้วก็เดี๋ยวลองไปดูนะคะ โฮมสเตย์คือเยอะมากเลือกเอาได้เลยค่ะ <laughs> โฮมสเตย์เยอะเลยสองข้างทางจริงๆนะคะ นี่เนาะก็ลองแบบดูได้เนี่ยค่ะ มีที่พักเยอะ นี่มีชุดให้เช่า ตรงนี้แล้วเหรอน่าจะใช่นะคะ เดี๋ยวถามเขาก่อน
ได้ค่ะ
ตรงนี้คือสะพานมอญแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
อันนี้ฟังมอนด้วยจ้ะ
<laughs>
หาห้องพักบอกได้นะ 600บาท
ลานกางเต็นท์ค่ะ
อ๋อกางเต็นท์
ค่ะ
วู้
มีแถวแถวตรงนี้เลยไหมคะ
มีค่ะ ตีกลับมาถ้าจะกางเต็นท์
หนูเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่
เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างนี้นะคะมันจะมีลานกางเต็นท์อยู่2ที่ด้วยกันค่ะก็ของพี่ผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาน่ารักดีนะคะ แนะนำให้แต่ว่าเดี๋ยวขอไปดูทั้งสองก่อน <laughs> มาหน่อย มาหน่อยนี้ไป มาหน่อยนี้ไป นะที่เราจะกางที่นี่เพราะว่า เราจะได้ตักบาตรแล้วก็ขึ้นไปสะพานตอนเช้าได้ง่ายนะคะโอเคค่ะอันนี้คือม่านมอญตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อน อันนี้คือใต้สะพานของจริงๆเลย <laughs> อ้าวมีร้านกาแฟด้วย โอเคค่ะสรุปเราที่นี่แหละนะคะม่านมอญแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาของนะคะที่หนักๆอ่ะลงไว้ก่อนนะคะลง drop ไว้ที่นี่แล้วเดี๋ยวเราจะไปด่านเจดีย์3องค์กันค่ะก็ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่วันนี้มันมีเวลาเหลือนะคะ ที่ม่านมอญนะคะ ลานกางเต็นท์ก็คือน่าจะอยู่ตรงนี้อะค่ะ ก็คือลานหญ้าตรงนี้เลย ถ้าเรากางเต็นท์ก็ น่าจะมุมตรงนี้นะคะ แล้วก็เห็นสะพาน เดี๋ยวเราจะไปที่ด่านเจดีย์3องค์กันนะคะ ก็เดี๋ยวจะใช้อินซาเก็บเส้นทางให้ จากนี้ไปประมาณ 17 กิโลค่ะ ก็รีบไปก่อนละกัน ยังมีเวลาเหลือ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะ มันก็ยังร้อนอยู่ เดี๋ยวเราไปเที่ยวเก็บภาพที่นู่นกัน แล้วก็ค่อยกลับมากางเต็นท์ที่นี่กันค่ะ จะมีร้านขายของฝากนะคะ อยู่รอบเลย ก็คือเดินไปตรงเนี้ยนะคะ จนถึงตรงโน้นรอบเลย จะเป็นพวกร้านขาย ของฝากอาหารแห้งขนมอะไรพวกนี้นะคะ ตำน่าจะไม่ได้ซื้อของแน่นเอียดเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เจอขนมอันนี้ นี่ค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะ 15 บาทเอง เอาไป <laughs> ไม่น่าจะมีที่ไว้แล้ว เอา3ห่อละกันค่ะ ก็ มีแมคคาเดเมียด้วย ได้ กระเป๋าเราเต็มมากๆนะคะ แบบ ขนกลับพรุ่งนี้ลำบากอีก แล้วก็เราไปอีตองอีกคืนนึง เพราะฉะนั้น โอเคค่ะ เอาเท่าที่จะกินก่อนนะคะ ถึงแล้วค่ะ สุดแดนตะวันตก เราไปสุดแดนตะวันออกมาเนาะ สุดแดนตะวันตก นะคะ เรียบร้อย ถึงแล้ว ตรงนี้จะเป็นด่านตรวจคนเข้าเมืองสังขละนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาแล้ว มีโอกาสได้ไหว้แต่ว่าแบบอาจจะไม่ได้ไหว้ทางการมากนะคะ ก็คือเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่สะพานมอญกันค่ะ ร้อนเพราะว่าขี่กลับอีกก็ 30-40 นาทีนะคะ ตอนนี้นะคะฝนก็ ตกลงมาแล้วหลังจากกางเต็นท์เสร็จแป๊บเดียว โชคดีหน่อย
เยอะนะ
สติกเกอร์ติดบอร์ดเต็มเลย
ใช่
เดี๋ยวหาดูก่อนนะคะ
อันนี้ยักย้ายไปตั้ง3-4 รอบแล้วเนี่ย
<laughs>
เพราะว่าเขายักย้ายตั้ง2-3 รอบ
ค่ะ ยังไม่หมดอ่ะมีทางนี้ด้วย
หมดแล้วไม่รู้
จะมีร้านอยู่ตรงสะพานเลยนะคะตรงหัวสะพานก็เช่าชุดได้50 บาทนะคะ คือ พอดีเอาแค่ชุดวันนี้ก่อนเพราะว่าตักบาตรกับ <laughs> ชุดพรุ่งนี้ใช้ของที่ร้านนะคะ มาถ่ายก่อนเพราะว่าเผื่อฝนมันตกอ่ะเราไม่อยากไว้ใจ นี่เลยค่ะชุดสวยๆ เอาละค่ะ รวบผมเละ
รวบแล้วหมดเลยเหรอ
รวบหมดเลยก็ได้ค่ะ
พี่ทำปลาร้าเนื้อเป็นเปล่า
<laughs>
ซื้อเนื้อมาให้ทำให้กินหน่อยสิ
หนูรู้สึกว่ามันแบบ
ลาบเนื้อ
เป็นตอน <laughs> เราจะเป็นสาวมอญแล้วนะคะ
ทำเป็นโกจะกิน
เรียบร้อยค่ะ หน้าผม
มันต้องกิน
หน้าคือมาอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้ว เดี๋ยวเติมนิดนึง
ถ้าเกิดเราไม่มีลาบ
แล้วก็เดี๋ยวทาแป้ง
นั่งนั่งนั่งได้เลย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวทำให้เลยเดี๋ยว
ชอบจังสวย
ใช่
ดูแบบเป็นรู้เลยว่าคือสะพานมอญ
อันนี้ผมกินแบบว่าซื้อลาบขาวมากักหนึ่งกับลาบหน่อยหนึ่งอ่ะเราลองกินดูแบบ
วิธีเป็นอย่างนี้ เป็นเหมือนสแตมป์นะคะ
เออ
เออ เรียบร้อย
ต้องย่างเยอะเลย
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยจ้ะ
โอเคค่ะเดี๋ยว
แล้วก็ยืนตรงนี้เดี๋ยว
ไปถ่ายรูปกัน
หายไปเรื่อยๆ
ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ด้านบนสะพานนะคะ เพื่อที่จะไปหาจุดถ่ายรูป ได้แต่งเป็นสาวมอญแล้ว สวยจัง แต่เขาไม่ได้เขียนแก้มเป็นแบบ original นะ โอ้โห นี่มันลิซ่าหรือเปล่าเนี่ย โอเค น่ารักมากค่ะ ข้างบนหัวคืออะไรอะ เป็นหม้อ
จับถือหม้อ
อ๋อ จับหม้อ
จับแล้วข้างนึงแล้วก็เปิด
อ๋อ โอเค เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมันติดปิ่น ใช่ไหม ติดปิ่นอยู่ดี
พี่ต้องจับไว้
เออ
ตอนพี่มีปิด
นี่ ใช่พี่ต้องจับไว้เพราะพี่ไม่ นี่แอคท่ากับน้อง น่ารักมากค่ะ นี่ลิซ่าแล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คิดว่าได้รูปนะคะ ได้วิดีโอ เป็นที่พอใจแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับไปคืนชุด แล้วก็มาหาอะไรกินที่ลานกางเต็นท์ดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้กลับมาที่ลานแล้วนะคะ <laughs> มาถอดเสื้อผ้าก่อนเพราะว่าร้อนเหมือนกันนะ ก็ถ่ายจนแบบเต็มที่แล้วค่ะ เดี๋ยวกลับไปหาอะไรกินนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เอาผ้าถุงออก ปิ่นซื้อแล้วก็ได้เลยนะคะ ก็คือ 50 บาทเนี่ยได้ไปเลย 100เนาะค่าเช่ากับปิ่นแล้วก็เดี๋ยวแต่งหน้าของคุณป้า
แล้วแต่น้ำใจ
แล้วแต่น้ำใจ <laughs> โอเคค่ะ ที่นี่จะมีหม่าล่าไหมละ10 บาทนะคะ ของหนูวันนี้ เอารถตู้ติดแหลกค่ะ แล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ขนมา ใช่ค่ะ ติดท้ายรถตู้มา ติดท้ายค่ะ ใส่แหลกขนนะคะ ใช่แหลกยื่นออกมาจากรถตู้ ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้ขี่จากการมาค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ เย็นที่นี่นะคะ ไฟสะพานก็เริ่มเปิดแล้วค่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำกันนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ สองทุ่มสิบห้า แล้วค่ะ ตัวเล็กเก่งจัง น้องที่นี่นะคะ ช่วยพ่อแม่ทำงานแบบน่ารักมาก โอเค แล้วก็เดี๋ยวห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบคอห่านนะ โอเค ประมาณนี้ ปามจะอาบน้ำแบบปิดไฟนะคะ ตลอด เพราะว่าป้องกันเรื่องของการแอบถ่าย แอบดูอะไรอย่างเงี้ย ก็เซฟตัวเองอย่างนี้ทุกที่นะคะ วิวกลางคืนก็สวยค่ะ ไฟกลางคืนสวยเลย ดึกๆอาจจะมีคนมานั่งเล่นนะคะ มาดื่มอยู่ตรงบนสะพานแล้วก็มีเสียงนิดนึง ตอนนี้ตี 5ประมาณตี 5:30นะคะ เดี๋ยวแต่งตัวชุดที่เราเอามาก่อนละกัน สิ ตอนเช้าจะมีตักบาตรที่หัวสะพานตรงนี้นะคะ ก็เลยเดินมาไม่ได้ขี่รถมาละ นี่จะเป็นขนมพื้นบ้านของที่นี่นะคะ เป็นขนมมอญ เมื่อกี้ถามชื่อแล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นภาษามอญ <laughs> พูดยาก
วันจักตอ
โอ้โห ให้พูดอีกทีนี่พูดไม่ได้แล้วนะคะเนี่ยยากนิดนึง
ตอ
ไว้จากตอไว้
วันกับตอ
กวนจากตอกวนจากตอนะ
วันกับตอ
กวยกกต่อ โอ้โห เดี๋ยวลองชิมกันดูค่ะ ขอบคุณค่ะ กล้วยกอกต่อนะคะ เช้าวันนี้นะคะมาตักบาตรที่ตรงถนนข้างหน้าก็คือตรงหัวมุมสะพานไม้ อ๋อเขามีชื่อสะพานไม้สะพานไม้อุตตมานุสรณ์นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้แต่งชุดสาวมอญละ เพราะว่าเมื่อวานอะแต่งเต็มไปแล้ว <laughs> เรารู้สึกมันร้อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเช้านี้ก็เป็นชุดสบายๆที่เราเอามานะคะ แล้วก็แอบปะแป้ง อันนี้จะเป็นลายแบบ original เลย นะคะ เรียบร้อย เป็นแบบลูกครึ่ง สาวมอญเหนือนะคะ เริ่มจากอันนี้ก่อน อร่อย อร่อย เป็นไส้มะพร้าวนะคะ ชิ้นละ5 บาทเอง ต่อไปให้เป็นเหมือนโดนัท เป็นเหมือนโดนัทที่กรอบ อร่อย แต่อมน้ำมัน โดยรวมผ่านค่ะ อร่อย แถวของการตักบาตรนะคะ จะยาวขึ้นไปข้างบนนู่นเลย พระจะเดินลงมาจากทางนี้นะคะ เลิศลูก <laughs> แล้วกินเป็นพระอ่ะ พอพระบิณฑบาตเสร็จนะคะ ก็จะเก็บของแบบเร็วมาก <laughs> ตอนนี้เก้าอี้ที่อยู่ข้างหน้าหายวับไปแล้วนะคะ เก็บของเคลียร์ของกันเร็วมาก เรียบร้อยนะคะ ตักบาตรแล้วค่ะ ที่สังขละบุรีที่แถวสะพานมอญนะคะ 8 โมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเก็บของในเต็นท์แล้วก็เตรียมตัวนะคะ มูฟ ไปที่อื่นกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่อีต่องปิล็อกนะคะ <laughs>